กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักกันเพื่อน ฝ่ายหญิงอยากมีใหม่แต่ฝ่ายชายดันจับได้ความซวยก็เลยตกไปอยู่ที่ชู้กันเพื่อน ถูกแจกจ่ายความตายให้โดยแฟนเก่ากันเพื่อนสายฝนโปรยปรายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง ยามฝ่ามืดฝนครัง น้องยังจำคำพี่ได้ดี จะแบ่งให้น้องไม่บิดเงินน้องไม่เชิดของนี้ให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกตรงนี้เองเป็นบทเพลงซึ้งๆจากแอดมินกันเพื่อน มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมขอเรียกนามสมมุติว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อน น้องน้ำเองคบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าฟุกกันเพื่อนสองคนนี้คบหากันได้ประมาณ สอง ปีลักๆเลิกๆกันเพื่อน แต่ยังเลิกกันไม่ขาด สองสาม วันที่ผ่านมาตัวของน้องน้ำกับฟุกมีปัญหากันก็เลยแยกกันกันเพื่อน ปรากฏว่าน้องน้ำรู้สึกเหงาจิมและเหงาใจกันเพื่อนก็เลยไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าบีม แล้วน้องน้ำดันไปบอกกับบีมว่าตัวเองโสดกันเพื่อน เขาเองบอกว่าโสดซิงซิงกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียวตัวของบีมก็เลยเอาใจลงมาเล่นคบหากับน้องน้ำหลังจากพูดคุยกันได้ประมาณวันสองวันตัวของน้องน้ำก็เลยชวนบีมมานอนที่บ้านกันเพื่อน มานอนจับสองขาชัยโยชัยโยพาน้องน้ำขึ้นสวรรค์กันเพื่อน ในระหว่างนั้นเองตัวของฟุกก็มาเยี่ยมมาเยียนกันเพื่อนมาดูว่าน้องน้ำอยู่กับใครอยากจะมาหาแฟนเก่า ปรากฏว่ามาเจอบีมกันเพื่อนกำลังนอนกายนอนกอดอยู่กับน้องน้ำตัวของฟุกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน เขาตัดสินใจปลุกบีมขึ้นมากันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของฟุกก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับบีมโดยการใช้มีดกระซวกจ้วงแทงกันเพื่อน ลักษณะเป็นการกดแบบเน้นๆกดแบบจ่อๆกันเพื่อนกระซวกไปหลายทีแทงไปหลายที ตัวของบีมทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อน บทสรุปสุดท้ายตัวของบีมเสียชีวิตตัวของฟุกติดคุกส่วนน้องน้ำลอยลำหาผัวใหม่ได้เลยกันเพื่อน จุดจบของความรักสามเศร้าเราสามคนคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกกันเพื่อน เรื่องราวความอีลุงตุงนางเรื่องราวของคนที่ไม่รู้จักพออย่างน้องน้ำจะมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยแอดมินต้องกราบขออภัยล่วงหน้าถ้าหากเป็นเพื่อนผู้ชายแอดมินขอกราบแทบตักถ้าหากเป็นเพื่อนผู้หญิงแอดมินขอกราบซอกนมให้ไม่ใจนับยอกยอกเนื่องจากว่าคลิปนี้เองอาจจะมีเสียงฟ้าร้องคำรามอาจจะมีเสียงฝนตกปล่อยๆแถวบ้านแอดมินฝนตกกันเพื่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยน้ำตกกระทูกันเพื่อนตั้งอยู่ที่บ้านน้ำตกตำบลกระทูอำเภอกระทูจังหวัดกระทูให้ไม่ใจนะจังหวัดภูเก็ตกันเพื่อน มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกันเพื่อน ความจริงแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องไซไซแต่แอดมินขอเปลี่ยนเป็นนามสมมุติว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนหน้าคมนมโตตามสไตล์สาวใต้กันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับน้องน้ำเองไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อน ผู้ชายคนนี้มีชื่อจริง ๆ ว่านายปฏิพัฒน์โชคอำนวยอายุ ยี่ ยี่สิบเอ็ด ปีชื่อเล่นว่าฟุกกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าฟุกก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของฟุกคบหากับน้องน้ำมาได้ประมาณสองปีกันเพื่อนสองคนนี้คอยช่วยเหลือกันโดยเฉพาะฟุกกันเพื่อนเขาเองมักจะคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกับน้องน้ำกันเพื่อนให้เงินน้องน้ำใช้เป็นประจำสองคนนี้มีปัญหากันอยู่พอสมควรกันเพื่อนเนื่องจากว่ากำลังเป็นวัยรุ่นเวลามีปัญหากันเวลาทะเลาะกันก็จะแยกกันกันเพื่อนห่างกันได้ประมาณ สองสาม วันหลังจากนั้นก็ทักแชทมาหากันแล้วก็กลับมาเอากันเหมือนเดิมกันเพื่อนเวลามีปัญหากันก็แยกกันเวลารักกันก็อยู่ด้วยกันกันเพื่อนพากันขึ้นสวรรค์นำกันอ่องลองอ่องลองเป็นแบบนี้อยู่ประมาณสองปีกันเพื่อนเรียกว่ารักรักเลิกเลิกกันเพื่อนแต่ยังเลิกกันไม่ขาดเนื่องจากว่าความสัมพันธ์สวาทยังคาอยู่กันเพื่อนสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนจนกระทั่งเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนกันเพื่อนตัวของฟุกกับน้องน้ำก็มีปัญหากันอีกแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของฟุกกับน้องน้ำก็แยกกันกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนห่างกระเจียวผัวไม่ได้เลยรู้สึกเหงายังไงไม่รู้ตัวของน้องน้ำก็เลยไปคุยกับผู้ชายอีกหนึ่งคนกันเพื่อนผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านายอนุกูลเกตแก้วกันเพื่อนอายุยี่สิบสองปีชื่อเล่นว่าบีมกันเพื่อนตัวของบีมเองเป็นคนทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันเพื่อนเขารู้จักกับน้องน้ำผ่านโลกโซเชียลน้องน้ำทักไปหาเขากันเพื่อนตัวของบีมเป็นคนหน้าตาดีน้องน้ำรู้สึกเหงาก็เลยเข้าไปคุยกับบีมกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็เริ่มคบหากันกันเพื่อนตัวของบีมมักจะถามน้องน้ำอยู่เสมอว่ามีแฟนหรือไม่มีผัวหรือไม่ตัวของน้องน้ำดันเปิดตัวแรงกันเพื่อนบอกว่าโสดสนิทโสดจริงๆกันเพื่อนไม่เชื่อมาลองดูได้เวลาแทงเข้าไปจะดังกึดกึดกึดเฮ้ไม่ใช่นะหยอกหยอกตรงนี้เองตัวของน้องน้ำไปบอกกับบีมว่าเขาโสดกันเพื่อนเลิกกับแฟนมานานเลิกกับผัวมานานรู้สึกเหงามากกันเพื่อนพอบีมได้ยินแบบนี้บีมก็เลยเอาใจลงมาเล่นกันเพื่อนหลังจากคบหากันได้ประมาณ สองสาม วันตัวของน้องน้ำก็อยากเทสระบบกันเพื่อนอยากจะรู้ว่าบีมของใหญ่ขนาดไหนกระเจียวเป็นยังไงก็เลยอ่อยกันเพื่อนบอกบีมจ้าบีมจ๋ามาหาที่ห้องหน่อยตอนนี้อยู่คนเดียวกันเพื่อนรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจมากอยากจะมีใครสักคนมาสอดมาแทรกมากระแทกตรงหว่างขากันเพื่อนเมื่อน้องน้ำเสนอตัวของบีมก็สนองกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวของบีมตัดสินใจมาหาน้องน้ำที่บ้านที่ห้องกันเพื่อนตรงนี้เองน้องน้ำบอกอยู่คนเดียวบีมเองก็สะพายกระเจียวมาเลยกันเพื่อนมาหาน้องน้ำที่บ้านหลังจากนั้นสองคนนี้ก็พากันเข้าห้องกันเพื่อนช่วงหัวค่ำบรรยากาศกำลังดีฝนตกปล่อยๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำกับบีมก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งสวาทกันจับสองขาชัยโยชัยโยตัวของบีมพาน้องน้ำขึ้นสวรรค์นำกันอ่องลองอ่องลองกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำกับบีมก็นอนอยู่ในห้องด้วยกันกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของฟุกกันเพื่อนซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าจะเรียกว่าแฟนเก่าก็ไม่ได้เนื่องจากว่าเลิกกันสองวันตรงนี้เองเขาก็ทักมาหาน้องน้ำกันเพื่อนบอกน้องน้ำจ้าน้องน้ำจ๋าพี่อยากไปหาที่ห้องอยากจะไปเคลียร์ใจ น้องน้ำออกลูกฉลาดกันเพื่อนออกแผนลับแผนลวงบอกว่าตอนนี้ญาติมานอนอยู่ที่ห้องด้วยกันเพื่อนแถมน้องน้ำยังมีการทิ้งท้ายด้วยการไปขอเงินฟุกใช้กันเพื่อนบอกฟุกจ้าฟุกจ๋าเอาเงินมาให้หน่อยสักสองสามร้อยตรงนี้จะเติมเกมตรงนี้จะเล่นเกมผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเล่นเกมอะไรเป็นบาคาร่าหรือว่าสล็อตหรือว่าเป็นเกมจริงๆอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนด้วยความสัมพันธ์สวัสดิ์ที่มีด้วยความสัมพันธ์ที่เคยมีมาก่อนเก่าตัวของฟุกก็เลยโอนเงินมาให้น้องน้ำกันเพื่อนหลังจากฟุกโอนเงินมาให้หลังจากจบบทสนทนากับน้องน้ำตัวของฟุกก็นั่งคิดกันเพื่อนทบทวนเรื่องเก่าคราวหลังที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็เริ่มสงสัยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเวลามีปัญหากันเวลาแยกกันเขาขอน้องน้ำมานอนที่ห้องมาเคลียร์ใจน้องน้ำไม่เคยปฏิเสธเขาแต่รอบนี้เองน้องน้ำปฏิเสธกันเพื่อนบอกอย่ามาอย่ามาญาติหนูมาญาติหนูมาลักษณะเป็นแบบนี้ตัวของฟุกคิดไปคิดมาเอ๊ะมันแปลกๆกันเพื่อนฟุกเองเริ่มสงสัยกันเพื่อนหลังจากฟุกนั่งคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกสงสัยหนักขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจมาพิสูจน์กันเพื่อนอยากรู้ว่าน้องน้ำอยู่กับญาตินอนกับญาติจริงหรือไม่กันเพื่อนในเวลาตีห้าของวันที่ยี่สิบหกกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนมันข้ามไปอีกวันมันข้ามคืนกันเพื่อนตรงนี้เองฟุกก็เลยมาที่บ้านน้องน้ำกันเพื่อนเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยแต่ประการใดเขาเอามีดสปาต้ามาด้วยกันเพื่อนเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณสามเมตรให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกยาวประมาณสามสิบเซนกันเพื่อนเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่งคันเก่าของเขาดิ่งมาที่บ้านของน้องน้ำพอมาถึงหน้าบ้านตรงนี้เองเขาเขาแทบทรุดกันเพื่อนมีรองเท้าหน้าห้องซึ่งเป็นรองเท้าแปลกตากันเพื่อนไม่ใช่รองเท้าญาติพี่น้องของน้องน้ำไม่ใช่รองเท้าเพื่อนๆของน้องน้ำเป็นรองเท้าใครก็ไม่รู้เป็นรองเท้าผู้ชายกันเพื่อนน้องน้ำน่าจะปันใจให้คนอื่นกันเพื่อนกลิ่นมันแปลกกลิ่นมันแรงตัวของฟุกก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปกันเพื่อนปรากฏว่าทันทีที่เขาเข้าไปในห้องเขาก็พบกับน้องน้ำกำลังนอนกายนอนกอดนอนเกยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือบีมกันเพื่อนบีมเองกำลังนอนสลบสลายหลังจากบู๊ศึกกับน้องน้ำในค่ำคืนที่ผ่านมากันเพื่อนใครจะตื่นมาช่วงตีห้ากันเพื่อนบีมเองยังไม่ทันรู้ตัวตัวของฟุกเองก็เลยเดินไปสะกิดบีมกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองเขาชักมีดออกมากันเพื่อนแล้วไปสะกิดบีมเบาๆบอกไอ้ทิศไอ้ทิศมึงมานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงตัวของบีมลืมตาขึ้นมาเหมือนกับเจอมัจจุราชกันเพื่อนฟุกเองยืนจังก้าพร้อมกับมีดปลายแหลมกันเพื่อนบีมเองยังไม่ทันพูดยังไม่ทันเจรจาตัวของฟุกเองมันอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเห็นภาพชายอื่นมานอนกับเมียตัวเองมานอนกับแฟนตัวเองตัวของฟุกมันก็เลยกระซวกจ้วกแทงไปที่ตัวของบีมกันเพื่อนแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กันเพื่อนเสียงดังฉึกฉึกฉึกสนั่นหวั่นไหวลั่นห้องกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเป็นเสียงมีดที่กระซวกเข้าไปที่ตัวของบีมสอดแทรกเข้าไปในเนื้อกันเพื่อนตัวของบีมได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนถูกแทงจึกเขาก็โอยถูกแทงจึกเขาก็โอยกันเพื่อนสลับกับเสียงมีดกันเพื่อนจึกโอยจึกโอยจึกโอยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของบีมพอได้สติตรงนี้เองเขาก็สู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของฟุกมีมีดเขาก็เลยพยายามสะบัดตัวของฟุกออกกันเพื่อน หลังจากนั้นบีมเองก็วิ่งหนีตายกันเพื่อนวิ่งออกจากห้องไปวิ่งมาทางปากซอยกันเพื่อนตัวของฟุกก็พยายามไล่แทงกันเพื่อนกดไปอีกหลายแผลในระหว่างนั้นเองน้องน้ำก็วิ่งตามมาติดติดกันเพื่อนพร้อมกับตะโกนบอกฟุกบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องอย่าไปทำเขากูชวนเขามานอนเองกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองฟุกมันไม่ฟังกันเพื่อนฟิวส์มันขาดแล้วมันเห็นภาพบาดตาและบาดใจแถมมีกางเกงในบาดตูดกันเพื่อนตรงนี้เองฟุกมันก็เลยจัดการตัวของบีมกันเพื่อนกดไปอีกเน้นๆในระหว่างที่บีมวิ่งหนีกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของฟุกมันก็ถอดใจกันเพื่อนกดไปหลายแผลมันกระหน่ำซ้ำแทงบีมตรงนี้เองมันหนำใจแล้วมันก็เลยตัดสินใจขี่รถหนีไปกันเพื่อนในระหว่างนั้นเองนะครับตัวของบีมกันเพื่อนวิ่งตุบปัดตุบเป๋เซถลามาตามทางกันเพื่อนพร้อมกับเสียงร้องโอดครวญกันเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมถูกแทงลักษณะวิ่งไปร้องไปกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาก็หมดแรงวิ่งกันเพื่อนเขามาล้มฟุบอยู่ที่บริเวณหน้าปากซอยน้ำตกกระทูกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองน้องน้ำก็ตามมาพอดีกันเพื่อนตามมาทันหลังจากนั้นน้องน้ำก็พยายามเรียกคนช่วยกันเพื่อนมีพลเมืองดีขี่รถผ่านไปผ่านมาน้องน้ำก็เลยตัดสินใจโบกให้ช่วยกันเพื่อนตรงนี้เองพลเมืองดีเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธกันเพื่อนเขาก็ลงมาช่วยมาช่วยดูว่าบีมเองเป็นอะไรกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองบีมกำลังหายใจโรยรินกันเพื่อนพลเมืองดีเมื่อเห็นสภาพบีมเป็นอย่างนี้เขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทูกันเพื่อนไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีพอกู้ภัยมาตรงนี้ก็มีการทำ ซี พี อาร์ ตัวของบีมกันเพื่อนพยายามยื้อชีวิตพยายามช่วยชีวิตกันเพื่อนหลังจากนั้นกู้ภัยก็พาตัวของบีมไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของบีมทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของบีมกันเพื่อนตายเพราะเต่าหลังขนกันเพื่อนเขาเองเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากที่บีมเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทู้ก็มีการเรียกน้องน้ำไปสอบกันเพื่อนน้องน้ำเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใครเป็นคนก่อเหตุกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคนก่อเหตุก็คือฟุกกันเพื่อนฟุกเองเป็นแฟนเก่าน้องน้ำบอกประมาณนี้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานกันเพื่อนกำลังจะไปขออนุมัติหมายจับกำลังจะดำเนินการกับตัวของฟุกปรากฏว่าตัวของฟุกมันชิงมอบตัวก่อนกันเพื่อนมันตัดสินใจพาญาติมาที่โรงพักสภ.กระทู้กันเพื่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงตัวของฟุกตัดสินใจมามอบตัวกันเพื่อนหลังจากฟุกมามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนว่ามีเหตุผลคนใดถึงไปทำแบบนี้ตัวของฟุกก็บอกว่าตัวของเขาเองยังไม่เลิกลากับน้องน้ำกันเพื่อนแค่ห่างกันวันสองวันตัวของน้องน้ำพาผู้ชายอื่นเข้าห้องเขาเองอดรนทนไม่ไหวเห็นภาพบาดตาและบาดใจตรงนี้เขาก็เลยก่อเหตุกันเพื่อนเขาก็รับสารภาพประมาณนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้กับฟุกหนึ่งข้อหานั่นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา ส องแปดแปด กันเพื่อนอัตราโทษในข้อหานี้นั่นก็คือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี และมีโทษตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่ฟุกได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปฟุกเองก็ต้องจอระเรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนตัดจบชีวิตข้างนอกเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านใหญ่กันเพื่อนส่วนตัวของบีมเองนะเขาเองก็เสียชีวิตไปแล้วกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่อยากให้เพื่อนไปซ้ำเติมกันเพื่อนเนื่องจากว่าบีมเองเขาไม่รู้กันเพื่อนเขาไม่รู้ว่าน้องน้ำมีผัวอยู่แล้วกันเพื่อนใครมันจะไปคิดว่าชีวิตมันจะโบ๊ะบ้าขนาดนี้กันเพื่อนไปนอนกับผู้หญิงวันแรกไปนอนกับผู้หญิงครั้งแรกดันมาเจอผัวเก่าดันมาเจอแฟนเก่ามาแจกจ่ายความตายให้ถึงที่กันเพื่อนกลายเป็นจุดจบกลายเป็นโศกนาฏกรรมของความรักสามเศร้าเราสามคนแยกย้ายกันไปคนละทางกันเพื่อนคนหนึ่งติดคุกคนหนึ่งตายส่วนน้องน้ำสบายหาผัวใหม่ได้เลยกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนฟังเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม